สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ไอ จี ครับพี่ ไอ จี ขึ้นมาแล้วฮะ เดี๋ยวผม add ไปนะครับ เดี๋ยวผม add ไป
<laughs> โอเค
มามาเรื่อยๆเลยนะ สวัสดีบ้านเพื่อนบางกอกทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม One two three let's
เคย ได้จูบเธอแล้วแต่ไม่เหมือนไม่เหมือนที่ได้จูบเธอใน คนเก่าและฉันพูดกับเขาได้ชัดเจน เป็นเธอเราไปช่วยกันนะฮะ เคยลองจูบเขาแล้ว แต่ไม่เหมือนไม่เหมือนที่ได้จูบเธอ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไม่เคยมีใครมาแทนได้เพราะเธอคือแฟนเก่าคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรู้สึกเหมือนเดิมทุกอย่างแววตาเธอคู่นั้นไม่ได้ต่างจากคนที่เคยรู้ใจเพราะเธอยังเป็นคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยน รู้สึกเหมือนเดิม เธอก็ยังเป็นคนโปรดที่ฉันยังลืมไม่ได้เลย ไม่ได้แฟนเก่าทุกๆคนนะครับผม ลองพยายาม แต่ ใจมันยังไม่พร้อม เท่าไรน้ำตา เพราะเธอคือแฟน โปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรู้สึกเหมือนเดิมทุกๆอย่างแววตาเธอคู่นั้นไม่ได้ต่างจากคนที่เคยรู้ใจเพราะเธอยังเป็นคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรักเธอเหมือนเดิมแม้ในวันนี้ ไม่มีเธออยู่เหมือนก่อนแล้วเธอก็ยังเป็นคนโปรดที่ฉันยังลืมไม่ได้เลย เพราะเธอคือแฟนเก่าคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรู้สึกเหมือนเดิมทุกๆอย่างแววตาเธอคู่นั้นไม่ได้ต่างจากคนที่เคยรู้ใจเพราะเธอยังเป็นคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรักเธอเหมือนเดิมแม้ในวันนี้ ไม่มีเธออยู่เหมือนก่อนแล้วเธอก็ยังเป็นคนโปรดที่ฉันยังลืมไม่ได้เลย ไม่ลืมแฟนเก่าส่งเสียง
Double kill.
Triple kill. Quadra kill.
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับทุกคนนะ
Hitless mission accepted.
ร้องให้ช่วยกันนะฮะเพลงนี้ สำหรับคนอกหักทุกๆคนนะฮะ เจ็บและช้ำมากี่ครั้ง พลาดและพลั้งมากี่หน หากต้องเป็นเธออีกสักคน มันก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่
Skill cooldown อยู่
หากเธอคิดทำอย่างนั้น หากเธอทิ้งกันก็คงตามใจ เจ็บยังไงคงไม่ตายเพราะฉันต้องอยู่อีกนา
บ้านเพื่อนร้องได้ช่วยกันดังที่สุด
นบ้านเพื่อนว่าไง เอาหากเธอตายก็ตายไป
ช่วยด้วย
เจ็บอีกทีจะสักเท่าไหร่ ใจมันเจ็บมาแล้วกี่ครั้งจะช้ำแค่ไหนไม่เห็นมันตายสักที หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว แต่ก็ทนมาได้ทุกที ทุกที ใจมันแกร่งและพร้อมจะรับคราวนี้ฉันคงไม่ตาย
พี่ออส on the guitar let's go.
I'm being hunted.
ไปตรงนั้น
หากเธอคิดทำอย่างนั้น
Skill cooldown อยู่
หากเธอทิ้งกันก็คงตามใจ
มานี่เร็ว
เจ็บยังไงคงไม่ตายเพราะฉันต้องอยู่อีกนานขอดูพลังบ้านเพื่อนสักนิดหนึ่ง เอ้าหากเธอตายก็ตาย เจ็บอีกทีเธอสักเท่าไหร่ ใจมันเจ็บมาแล้วกี่ครั้งจะช้ำแค่ไหนไม่เห็นมันตายสักที หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว แต่ก็ทนมาได้ทุกที ทุ ทุกที ใจมันแกร่งและพร้อมจะรับคราวนี้ฉันคงไม่ตาย ไอจีแย่งสมาธิมากๆเลย ใจมันแกร่งและพร้อมจะรับคราวนี้ฉันคงไม่ตาย Yeah! Thank you.
ผมครับ
เมื่อกี้ ไอ จี ขึ้นมานี่เสียสมาธิพอสมควรเลย
ใช่
ใช่ฮะมีแต่คนเซ็กซี่หน้าตาดีทั้งนั้นเลยที่นี่นะ
คนไม่น่าร้องผิดร้องถูกเลย
โอเคนะครับมีมีโปรโมท
เอาเราเป็นเพลงช้ากันบ้างดีกว่า
อะไรนะพี่
เราเป็นเพลงช้าดีกว่า
เอาเพลงช้าเพลงช้าโอเคโอเค
เราเพลงเร็วหลายเพลงเขาเหนื่อยนะครับเพราะว่าต่อจากเราก็จะมีอีกหนึ่งวงนะครับสนุกแน่นอน
พี่ปักนะฮะ โอเคครับเพลงต่อไปนะฮะเชื่อว่าทุกคนน่าจะร้องตามกันได้นะครับผม
ขอบคุณนะ
ที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศ จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบ
ไปตรงนั้น
Dominating.
ของเธอ ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้นขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาว ขออยู่ในชีวิต
ตาคุณ
อยากลืมตา เป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและยังได้จุมพิษเธอสืบล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและยังได้จุมพิษเธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและยังได้จุมพิษเธอ นะเธอ โอ้ สุดยอดมากฮะ
Unstoppable!
โอเคครับผมขอประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยนะฮะระหว่างที่อาจารย์โจ๊กกำลังตีคอคอไปนะฮะ วันนี้มีโปรโมชั่นนะครับบ้านเพื่อนของเรานะครับผม หมดปัญหาเรื่องหนังไก่หมดนะครับบ้านเพื่อน มีไม่อั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นกินกันเองหรือส่งให้โต๊ะอื่นนะฮะ
ครับผม ได้ได้ข่าวว่าที่ เค เอฟ ซี นี่หมดแล้วนะครับหนังไก่นะ
มาอยู่ที่นี่หมด
มานี่
เพราะ
แล้วใช่ไหมฮะ
เร็ว
ว่าบ้านเพื่อนเลาะมาหมดแล้วนะฮะ
ใช่ใช่ครับผมสามารถส่งให้โต๊ะอื่นได้ด้วยนะครับผม
ได้เลยครับ
เพียงสแกน คิว อาร์ Code นะครับผมหนังไก่จะไปถึงโต๊ะคุณเลยนะฮะ
ครับผม
ฝากหนังไก่ด้วยนะฮะ
กิน กินให้ไขมันขึ้นเลยนะฮะ มีกี่รสครับมีกี่รสมีรสเดียวใช่ไหมครับใช่ป่ะมีแบบเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่
Rampage!
โต๊ะอื่นๆก็ส่งได้นะครับผม
ใครที่พลาด เค เอฟ ซี นะครับมากินที่นี่ได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวผมเล่นเสร็จผมก็จะลงไปสั่งกินนะฮะ พี่โอ๊ตเป็นไรพี่วันนี้ พี่โอ๊ตเป็นโควิดจ้ะ
หนัง หนังไก่เนี่ย โอเคครับเพลงต่อไปนะครับพาทุกท่านย้อนยุคสักนิดหนึ่งนะครับผม ไม่ต้องบอกฉัน ถึงวันที่เลยผ่าน ไม่ต้องบอกฉันว่าเธอ ไหนยังไง จะเพื่อฉันเพ้อ
Killing spree!
ฉันเลย ส่วนฉันคนนี้ ก็มีที่พลาดผิด ใช่ว่าชีวิตจะดีจะงามสักเท่าไหร ไม่อยากถามมันไม่น่ารู้เท่าไหร ไม่ใช่เรื่องจำเป็น
Team Wipeout!
วันมัน